มันน้อยไปใหญ่
สวัสดีค่ะพบกับช่องเม่ค้าสายคมค่ะวันนี้มาเจอกันนะคะ ช่วงค่ำๆค่ะ เพราะว่า ช่างเพิ่งทำมีดเสร็จนะคะ วันนี้ค่ะมี แม่ค้ามีมีดนะคะ เป็นทรงมีดซุยนะคะ มีทั้งหมด 20 เล่มเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นชุดเดียวนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นเหล็กของ สปริงรถยนต์เนาะเป็นเหล็กสปริงรถยนต์ที่ แม่ค้าได้มาแล้วก็ ทำล็อตเดียวหมดเลยนะคะ มีทั้งหมด 20 เล่มมาดูเล่มมาดูแต่ละเล่มเนาะมีตั้งแต่เล่มยาวสุดแล้วก็ไปหาสั้นสุดนะคะแม่ค้าให้ราคาเดียวหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะ มาดูเล่มแรกค่ะ แม่ค้าจะพูดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่ามันค่ำแล้ว <laughs> มาทำคลิปตอนประมาณเกือบ6 โมงนะคะ ตลาดก็ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยยังไม่ได้หาข้าวเลยค่ะ มาดูเล่มแรกค่ะ เล่มนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นทรงมีดซุยหมดเลยนะคะแม่ค้าจะเริ่มแต่เล่มยาวสุดเนาะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 12.3 สัน 5 มีน้ำหนัก 350 กรัมค่ะ ดูความคมนะคะ ยาวสุดนะคะ เล่มหนึ่งค่ะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 11.1 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ เป็นสปริงรถยนต์นะคะ สปริงรถยนต์ด้ามจับก็ประมาณ 7 นิ้วค่ะ วันนี้ค่อนข้างไปเร็วมาเร็วนะคะ เพราะว่าแม่ค้ายังไม่ได้ไปตลาดเลยเนาะ มัวแต่ทำมีดอยู่ ต่อไปเล่มสามค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 11.2 สัน 6 มิลน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ แม่ค้าจะแจ้งว่าทุกเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มยาวสุดหรือว่าเล่มสั้นสุดนะคะแม่ค้าจะให้ราคาเดียวคือเล่มละ 600 บาท พร้อมฝัก PVC จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วแต่พี่ๆท่านไหนเลือกเนาะว่าอยากได้เล่มสั้นหรือเล่มยาวนะคะ ต่อไปเล่มสี่ค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 10.7 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ เล่มสี่ วันนี้ก็ มันเนื่องมัน 20 เล่มเนาะแม่ค้าทำแค่ล็อตเดียวนะคะ เป็นสปริงรถยนต์ทำล็อตเดียวเพราะว่าเขาเป็นสปริง ม้วนเล็กนะคะ ม้วนเขาก็จะเล็กๆเนาะ ก็จะทำได้เฉพาะมีดซุยนะคะ เห็นไหมแสงข้างหลังค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงแล้ว <laughs> เล่มห้าค่ะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 10.4 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมค่ะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC จัดส่งฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วแต่พี่ๆสะดวกนะคะว่าสะดวกแบบปลายทางหรือว่าแบบโอนก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะ เล่มหกค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 10.4 สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ ชุดนี้เป็นทรงมีดซุยหมดเลยเนาะเพราะว่าสปริงเขาเป็น ม้วนท่อนเขาไม่ใหญ่นะคะ เป็นม้วนๆเนาะเป็นม้วนๆเกลียวๆเล็ก ๆนะคะเขาจะทำได้เฉพาะมีดซุยเนาะ ต่อไปเล่มเจ็ดค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 10.4 สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ แสงเห็นไหมข้างหลังแสงก็สะท้อน <laughs> เปิดไฟไปด้วยแสงส่อง คมกริบทุกเล่มค่ะ ฟันไม้ได้นะคะสปริงรถไฟโอ้ไม่ใช่สปริงรถไฟสิสปริงรถยนต์ <laughs> สปริงรถไฟไหมคะก็เหลือแค่ 2-3 เล่มนะคะเป็นชุดเก่าเนาะ ต่อไปเล่ม8เนาะ1.4 ยาว 10.6 สัน 5 มิลนะคะน้ำหนัก300 กรัมนะคะเล่ม4แม่ค้าก็จะพูดเร็วนิดนึงฟังทันไหมคะเพราะว่า20 เล่มเนาะ ต่อไปเล่ม9ค่ะใบกว้าง 1.4 ใบยาว 10.6 สัน 5 มิลน้ำหนัก300 กรัมนะคะ ทุกเล่มก็สวยเหมือนกันหมดค่ะความคมนี่คมเท่ากันหมดค่ะ ต่อไปเล่มที่10เล่มที่10ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 10.6 สัน 5 มิลน้ำหนัก300 กรัมนะคะ ทุกเล่มให้ค่ะให้ราคา600 บาททุกเล่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มสั้นเล่มยาวนะคะแล้วแต่พี่ๆเลือกเลยเนาะว่าอยากได้เล่มขนาดไหนนะคะเพราะว่ามีตั้ง20เล่มนะคะแล้วก็มีชุดเดียวนะคะชุดนี้นะคะ เล่มที่11ค่ะใบกว้าง 1.4 ใบยาว 10.4 สัน 5 มีน้ำหนัก300 กรัมค่ะ เขาก็จะเริ่มสั้นลงสั้นลงเนาะ แม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มใหญ่เล่มยาวสุดนะคะแล้วก็ไปหาเล่มเล็กสุดนะคะ เล่มที่11ละต่อไปเล่มที่12ค่ะ เล่มที่12ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 9.6 สัน 5 มีน้ำหนัก300 กรัมนะคะ แสงมันก็จะส่องตานิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ค้าเปิดไฟด้านหลัง ตอนนี้ก็ เกือบจะ6 โมงละ เห็นไหมอะ <laughs> แสงก็ส่อง หามุมผิดหรือเปล่าไม่รู้ แม่ค้านั่งมุมผิดไหม เล่มที่16ค่ะใบกว้าง 1.4 ใบยาว 10.1 นะคะสัน 5 มีน้ำหนัก300 กรัมค่ะ ด้ามจับก็7 นิ้วนะคะด้ามชุดนี้จะเป็นคอสแตนเลสนะคะทุกเล่มแถมฝัก PVC จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะถ้าพี่สนใจก็โทร 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เล่มที่14ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 9.7 สัน 5 มีน้ำหนัก300 กรัมค่ะ น้ำหนักของเขาจะ เท่าๆกันหมดนะคะ เล่มที่14เล่มที่15เล่มที่15นะคะเล่มนี้ใบกว้าง 1.3 ใบยาว10 นิ้วสัน 5 มิล น้ำหนัก300 กรัม เล่มที่15แล้วโอ้ยแสงก็ส่องไหมคะก็นั่งเลือก <laughs> มุมไม่ถูก <laughs> นั่งมุมไหนก็มืดนะคะเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ เล่มที่15ค่ะ ต่อไปเล่มที่16 เล่มที่16นะคะใบกว้าง 1.2 ใบยาว 9.4 ค่ะสัน5มีน้ำหนัก250กรัม แม่ค้าให้อย่างนี้แล้วกันเล่ม1ถึงเล่ม15แม่ค้าให้ราคาเล่มที่600บาทนะคะแล้วก็เล่มที่16ถึง20แม่ค้าให้เล่มละ500บาทแล้วกันนะคะเพราะว่า เล่มของเขาค่อนข้างสั้นเนาะ สั้นก็จะให้อีกราคาหนึ่งนะคะเล่มที่16ค่ะ ใบกว้าง 1.2 ใบยาว 9.4 สัน5มีน้ำหนัก250กรัมค่ะ ค่อนข้างสั้นนะคะเพราะว่าเล่มยาวไหมคะก็จะ เล่มยาวจะมีถึงเล่มที่15นะคะพอเล่มที่16ถึง20เขาก็จะค่อนข้างสั้นหน่อยเนาะนะคะให้ราคาเล่มละ500บาทนะคะสำหรับเล่มที่16ถึง20นะคะ ต่อไป17ค่ะใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.4 สัน5มีน้ำหนัก250กรัมค่ะ
ด้านการศึกษาด้านจริยธรรม
อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ค้าก็เปิดไฟด้านหลังเนาะ
นะครับซึ่งต่อไป
เป็นมีดพกเล็กมีดพกพาเล็กๆนะคะกระทัดรัดค่ะ
ก็วันที่
เล่มเบาๆไม่หนักนะคะ เล่มที่18ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.4 สัน4มีน้ำหนัก250กรัมค่ะ
จะมีการแต่ง
เล่ม16ถึง20นะคะให้ราคา500บาทแล้วกันนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างสั้นเนาะ
ของ นักเรียน
เล่มที่19
กับในอำเภอเมืองแปะ
เล่มที่19ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 8.1 สัน4มีน้ำหนัก250กรัมค่ะเล่มนี้ ไม่เหมือนใครค่ะเล่มที่19
กิจกรรมของการแข่งขัน กลุ่มของนักเรียนนะครับทั้ง
เล่มที่19นะคะ500บาท
ประกอบด้วย
เล่มที่20 เล่มที่20จะเป็นทรงเด็บแบบนี้นะคะทรงเน็บแบบนี้ใบกว้าง
แข่งขัน
1.6 ใบยาว 7.4 สัน5มิลน้ำหนักเล่มนี้น้ำหนักเยอะนะคะเนี่ย300กรัมค่ะ
นักเรียน
นะคะให้ราคา500บาทนะคะเล่มนี้เล่มสุดท้าย
ส่วนวันที่ 22นะครับวันที่22
เล่มนี้กระทัดรัดน่ารักค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็โทร 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ
ตักบาตรนะครับ
วันนี้20เล่มค่ะ สำหรับเหล็กสปริงรถยนต์นะคะมี20เล่มสุดท้ายแล้วก็มีล็อตเดียวนะคะหมดแค่20เล่มนี้ก็หมดแล้วค่ะนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
คณะสถาก็หน้ามณฑลวัด